สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูลายสักยันต์ของเจ้าสำนักสักยันต์ อาจารย์ภูมิจิตจักรวาลนะครับ ว่าเจ้าสำนัก สักยันต์อะไรเอง ถึงจะกล้าถึงสักให้คนอื่นก่อนนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ ผมจะเปิดหน้าคุยกับอาจารย์สัก1 นาที จากนั้นจะให้อาจารย์ไล่เดียว ครับผม
ครับผม
อาจารย์ครับวันนี้ผมจะมาขอเปิดดูว่าเจ้าสำนักมียันอะไรดีบ้าง
ครับผม
เอาตรงที่หัวไหล่ก่อนเลยดีกว่าที่เห็นจะๆเลยครับอาจารย์
เขาเรียกว่ายันบรมครูหรือปู่ฤาษีเดินดงหรือบางคนก็เรียกพ่อแก่นารอด
คือฤาษีเดินดงพอแก่ฤาษีหน้ารอดนี้ฤาษีตนเดียวกันไหม
ผมว่าจริงๆบรมครูอ่ะ บรมครูเนี่ย
ครับผม
ถ้าเชื่อหรือเข้าใจในเรื่องคำว่าแบ่งภาคหรืออวตารน่ะ
ครับ
ก็คือ ก็แบ่งภาคมาจากพระ นารายณ์นั่นแหละ
ครับผม
พ่อแก่
พ่อแก่นี่คือ ฤาษีหน้ารอดพ่อแก่นี่คือตนเดียวกัน ในมุมของอาจารย์
ในมุมของผมนะ
ครับผม
ก็อย่างพระฤาษีเพชรฉลูกัน
ครับ
ก็คือพระวิษณุกรรมหรือพระวิษณุนารายณ์นั่นแหละ
ครับผม
อย่างถ้าผมเชื่อในคำว่าแบ่งภาคหรืออวตารนะฮะ
ครับผม
ผมเชื่ออย่างนั้น
ฤาษีนารอดตนนี้ได้มาจากใคร
ถือว่าน่าจะเป็นศักดิ์ แรกๆเลยนะคือจากอาจารย์หม่องมรมาศ
เดี๋ยวอาจารย์หม่องมรมาศเป็นใคร
อาจารย์หม่องมรมาศนี่ต้องบอกได้เลยว่าแกเป็นคนที่มีวิชาความรู้แตกฉานจริงแต่มักไม่ค่อยปรากฏในสื่อ แกอยู่แถวกระทุ่มแบน อาจารย์หม่องมรมาศเนี่ย ต้องตอบได้เลยว่าแตกฉานหมายถึงคัมภีร์รัตนมาลาเลยนะ
อาจารย์หม่องมรมาศคนที่ไหนครับอาจารย์
คือแกเป็นถ้าเดิมแกเป็นคนคลองบารมาศ
ครับ
แต่ว่ามีครอบครัวมีลูกมีแฟนมีภรรยาอยู่ที่ตอนเนี้ยอยู่ที่ กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบนตายยัง
ยังอยู่อายุ70กว่าแล้ว
ตอนนี้เลิกแล้วสิ
ก็ยังมียังสักอยู่แต่แกไม่ค่อยแข็งแรง
อาจารย์หม่อง
ครับ
ดังด้านไหนถึงอาจารย์ถึงกล้าฝากตัวไปเป็นศิษย์
อาจารย์หม่องเนี่ยคือเดิมนะแกเป็นคนสักยันต์หรือคนคอยดูแลหลวงพ่อไสววัดปีดารามเลยนะอาจารย์หม่องนะ
ครับผม
ครับ
อ๋อเป็นคนเดิมที่เป็นศิษย์ต้นกุฏินะ
ก็คือหน้าห้องหรือก้นกุฏิวัดปีดารามเลยแหละอาจารย์หม่องเนี่ย
ครับผม
ด้าน
จากอาจารย์มองแล้วให้อาจารย์ไหลฝากด้านหลังอาจารย์เดี๋ยวเราจะ
ครับ
ให้อาจารย์ภูมิหันหลังคุย
ครับได้ครับ
หันหลังคุยเป็นครั้งแรกเลยนะครับว่าคือหันหลังคุยกับกล้อง
ครับ ถ้าอันบนสุดเนี่ยเป็นยันสายหลวงปู่ทองวัดราชโยธาแต่คนสักเขาตายไปแล้วอยู่แถวลาดกระบัง
อันนี้หลวงปู่ทองวัดราชโยธาเลยนะครับที่ต้นคอเนี่ย
ไม่ หมายถึงยันเป็นยันของสายหลวงปู่ทอง
ครับผม สายหลวงปู่ทอง อันนี้คารวะศักดิ์นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ฮะ แล้วก็เป็นยันถ้ายันเก้ายอดก็
ยันเก้ายอดนี้ของใครครับอาจารย์
ของวัดเขาแก้ว วัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์
วัดเขาแก้วหลวงพ่อกัน
ฮะ
หลวงพ่อสะอาด
สายหลวงพ่อสะอาด
ครับผม
ครับ
เสร็จเรียบร้อย
ก็ลงมาก็
ฤาษีใครครับอาจารย์
ฤาษีได้เป็นสายหลวงพ่อคงบางกระพร้อมอยู่ไปสักที่แม่กลอง
อ้าว ฤาษีนี่เป็นฆราวาสเหมือนกัน
เป็นพระชื่ออาจารย์ไนท์อยู่วัดอยู่ที่อัมพวาแม่กลอง
ครับผม
ฮะ แล้วก็ถ้าตรงกลางหลังช่วงกลางหลังก็เป็นพระเจ้า28พระองค์ของอาจารย์หม่อง อาจารย์หม่องมรมาศ
อาจารย์มองมรมาศอีก
ครับ
เดี๋ยวนะครับนานๆจะได้ดูด้านหลังยันของอาจารย์สักยันต์
ครับ อาจารย์หม่องมรมาศผมนับถือมากเคารพท่าน
แสดงว่าเจ๋งมากนี่ครับอาจารย์ อาจารย์อยากฝากตัวเป็นศิษย์
ผ มก็ว่าผมเจอคนเก่งมาเยอะผมว่าแกเก่งนะ
ครับผม
ผมก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ว่าเราเคารพนับถือแล้วว่าชมกันว่าแกเก่งแต่แกแตกฉานพระเวทจริงๆ
ครับ
คนนี้นะแต่แกไม่ออกสื่อ
ครับผม
ไม่ค่อยออกตัว
เดี๋ยวผมมีโอกาสจะขอไปสัมภาษณ์ไว้เป็นเกียรติประวัติของช่องหน่อยนะครับว่ามีเจ้าสำนักสักยันต์บาทรุ่นเก่า
ครับ รุ่นเก่าคนนี้รุ่นเก่าเลยครับ
ครับ
ฮะ แล้วแกจันหม่องเนี่ยเขาทำเบี้ยแก้สายหลวงปู่รอดไว้ในโรงด้วย
เป็นฆราวาสนะครับ
ฮะวัดคือเบี้ยแก้ทุกวันที่จำหน่ายในวัดในโรงเนี่ย เป็นอาจารย์หม่องเป็นคนทำ
อาจารย์หม่องเป็นคนทำนะครับ
ครับ อาจารย์หม่องคนทำ
โอเคอาจารย์แล้วตรง อาจารย์หันหน้าทางนี้เลยครับ
ครับผม
ไอ้ที่สายอาจารย์หม่องนี่เขาห้ามอะไรครับอาจารย์
อาจารย์หม่องเขาก็
มีข้อห้ามอะไร
ที่เวลาผมสักเขาก็ไม่ได้ว่าห้ามอะไรเขาก็บอกให้เป็นคนดี
เป็นคนดี
แกก็บอกอย่างเงี้ยแกไม่ได้ว่าให้ต้องห้ามอะไร
ครับ
ครับ
โอเค
แกก็ไม่ได้เน้นว่าต้องห้ามนั่นห้ามไอ้นี่มีแต่บอกว่า
อันนี้
ขอให้เป็นคนดีก็พอแกก็พูดอย่างเงี้ย
นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นลายจะมาดูลายที่ยันที่อาจารย์สักอีก ทำไมนี่ อาจารย์ยังไงครับลายที่อาจารย์สัก
อันนี้ผมสักเอง
ยังไงครับ
คือถ้าเราสักเองมันไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่
ครับ
คือ
ที่สักเองคือยันอะไรครับ
อันเนี้ยยันนะมีเขาเรียกนะมี
ณมีเลยนะครับ
เขาเรียกว่านะมีก็คือกลัวอดเราก็ต้องหายันที่มันให้มั่งให้มี
นี่นะครับณมีนะครับ
ครับ นะมีก็นะชาลีติก็เป็นหัวใจมหาลาภโชคลาภอะไรครับพระศิวลี
อันนี้คือณมี
หรือหัวใจพระศิวลีนะครับ
ครับผม
เน้นเรื่องโชคลาภ
ครับ
ไม่ให้ขาดเงินขาดทอง
ครับแล้วชี้มือเป็นณอะไรนี่ตัวนี้นะครับ
อันนี้คือนี่ผมก็สักเองอีก
ครับผม
อันนี้สักวันมาฆบูชา
ครับผม
หลายปีแล้ว
เป็นยันอะไรครับอาจารย์
ยันนิ้วเพชรพระอิศวร
นิ้วเพชรพระอิศวรนะครับ
ครับ
ทำไม อาจารย์ตัวนี้บริกรรมให้ฟังได้ไหมครับ
อิติปิโสภควานพุทโธนะ <coughs> กัปปังพุทธัตหึง
ครับผม อันนี้คือ
อันนี้บางคนอุปเทศเนี่ยเขาว่าผีกลัว
ผีกลัว
ผีกลัวหรือขับของไม่ดี
อ๋อ
พูดผีวิญญาณสิ่งร้ายไม่ดีเนี่ยหมายถึงว่าเนี่ยทำเราก็ภาวนา อิติปิโสภควานะพุทโธพุทธถึงแล้วก็ตั้งจิตถึงพระอิศวรพระนารายณ์หรือท้าวเวสสุวรรณเป็นที่ตั้งก็ภาวนาขับของไล่ไม่ดีของสิ่งไม่ดีทั้งหลาย
ครับผม ครับ
แล้วก็ ถ้าภาวนาให้เป็นมงคลกับคนส่วนใหญ่เวลาผมลงนะให้คนให้ลูกศิษย์เนี่ยผมก็ใช้นิ้วเนี่ยลงนะ
ลงนะให้
ครับ ใช้นิ้วนี้
อ่ะตัวนี้ค่าครูเท่าไหร่
คือถ้าอันเนี้ย ปกติผมไม่ค่อยลงให้ใคร
เพราะอะไร
มันเป็นหนึ่งข้อที่หนึ่ง คือคำว่าพระอิศวรนะเป็นของสูง
ครับ
เพราะงั้น เราก็ต้องดูเขาเรียกว่าดูบารมีของคนคนนั้นด้วยว่าเขาพอไปได้ไหมนี่คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองเขาก็กลัวเอาไปใช้ในทางที่ผิด
อ๋อไปใช้ทางที่ผิดได้
ใช่นะ ก็ในตำนานพระอิศวร คือมีไม่ว่าจะเป็นเทพด้วยกันเทวดาหรืออสูรมาขอพรขอฤทธิ์ของพระอิศวร
ให้หมด
ก็ให้เนี่ยให้ฤทธิ์ไปเนี่ยแหละพอเมื่อให้ฤทธิ์ไปกับเทพหรืออสูรที่ไม่ดีก็เอาไปทำลาย เทวดาวุ่นวายก็เพราะว่าท่านเมตตาปราณีนี่แหละ
ครับ ครับผม
ทุกวันนี้แม้ไม่ต้องตำนานเรื่องอสูรหรอกครับ แม้แต่คนลูกศิษย์ที่เป็นคนนี่แหละ
ครับ
ผมก็มีผมเคยให้ไปเนี่ยเอาไปทำในทางที่ผิด
เอาไปใช้ในทางที่ผิด
ครับแต่
เรียกแสวงหาลาภใส่ตัวเอง
ใช่แต่คนประเภทพวกนี้ ผมบอกตรงก็ได้ไม่มีอาจารย์คนไหนเขาให้สุดหรอก
ไม่มีอาจารย์
ครับ ผมก็ให้ไม่สุด
ให้ไม่สุด
ให้คือไม่ถึงให้วิชาไปเนี่ย ไม่สุดหรอก
ครับผม
มันไม่มีใครเปิด เคล็ดหมดทุกคนหรอกครับเพราะว่าเราก็ต้องระวังเหมือนกัน
ครับ <laughs> ต้องระวังเหมือนกัน
ต้องระวังเหมือนกันเพราะมีลูกศิษย์เนี่ยมีคอยแบบ พูดง่ายๆลูกศิษย์หักหลังอ่ะมีต้องระวังเหมือนกัน
ต้องระวังเหมือนกัน
ครับ
ครับอาจารย์ทำไมสำนักอาจารย์ไม่มีข้อห้ามนอกจากให้มีความศรัทธา
ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิด ข้อกำหนดเนี่ยมันมาจากมนุษย์ทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
เหมือนอย่างเช่นเราไหว้ครูเนี่ยอาจารย์พี่ TraiThep
ครับ
ผมถามกลับเนี่ยอย่างไหว้เทพไหว้ครูไหว้อะไรต่อมีอะไรเนี่ย เหมือนเราไหว้ของไหว้ไม่ว่าจะเป็นหัวหมูหรือเป็ดไก่เนี่ย เทวดาเขากินไหม ส่วนใหญ่มันก็เป็นมนุษย์กินนั่นแหละ
มนุษย์กินหมด
ครับ ผมว่ามันเป็นสิ่งสมมุติให้เกิดความ ให้รู้ว่ามนุษย์ มีน้ำใจมีความศรัทธามีความตั้งใจ ที่จะไหว้เทพไหว้ครู มันเป็นธรรมทานอย่างหนึ่ง
ครับผม
ที่มนุษย์ตั้งขึ้น ผมว่าเทพเขาไม่ต้องการอะไรหรอกครับ เทพจริงๆผมเชื่อว่า เพราะว่าไม่ใช่ว่าเชื่อว่าอย่างเดียวผมก็สัมผัสด้วยว่าจริงๆเทวดาหรือเทพต่างๆอ่ะ เขาต้องการ อามิตรบูชาหรือปฏิบัติบูชาผมเชื่อว่าท่านต้องการปฏิบัติบูชามากกว่า
ครับผม
ผมเชื่ออย่างเงี้ย
ครับ
ผมสัมผัสด้วยตัวผมเอง
ครับถ้าจะติดตาม งานของอาจารย์หรือจะมาที่สำนักนะครับเข้าไปที่เฟซ
ครับ อจุดภูมิเนตรอัคคีรับดูดวง
อาจารย์ภูมิเนตรนาคีรับดวงนะดูดวงนะครับเข้าไปในเฟซนะครับเพื่อความสะดวกสบายเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในกระทู้แรกนะครับว่าติดต่ออาจารย์ได้ที่ไหน
ครับ ครับ
ถ้าใช้เพจเฟซอะไรนะอาจารย์
เฟซอจุดภูมิเนตรอัคคีรับดูดวง
เดี๋ยวนี้ทุกสำนักมีเพจมีเฟซหมดนะครับ
ครับแต่ถ้าเพจก็อภูมิจิตจักรวาล
ครับผม
ครับ
ก็ติดต่อสอบถามเรื่องวัตถุมงคลเรื่องสักยันต์ได้โดยตรงนะครับ
ครับ
ทางช่องทำให้ดูนะครับว่าอาจารย์เชื่อแบบนี้ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่ต้องใช้วิจารณญาณโตกันหมดแล้ว
โตกันแล้วปัญญาชนแล้วครับ
<laughs> คือโตกันหมดแล้วดูจบนี่ไม่ใช่แบบต้องเชื่อ
ครับ
คือเชื่อตามชอบ
ครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ